สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วกับเอ้ย Tutaphafan บรรยากาศสวนหลังเฮือนค่ะดอกไม้บานสีชมพู <laughs> มาค่ะ ลมพัดเย็นๆค่ะสดชื่นขนาดไหนแดดก็ออกเป็นช่วงๆเนอะจ้ะเด้อ กินกาแฟค่ะเหมือนเดิม กินกาแฟคุยกันเนาะค่ะเนาะ สไตล์เอ้ย Tutaphafan โอ้ยบังลมพัดมีแหงขนาดสดชื่นค่ะ สุดยอดเลย ลมพัดเย็นๆดอกไม้บานสีสดใส เมาหมอยกันหาเรื่องมาเมาหมอยกันก่อนนะคะเด้อ <laughs> จิบกาแฟสักก่อนค่ะ เพื่อเพื่อนๆมีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะ ทุกบ้านทุกคนเลยนะคะเด้อ สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเลยค่ะ กาแฟดำหอมๆค่ะ อืม ฮ่า ชื่นใจค่ะ โอ้ยเสียงอัน เครื่องบินบินผ่าน เอาแดดออกเป็นเฮียซะเด้ค่ะบัดนี้ อากาศดีแต่ว่าเป็นอากาศเย็นอยู่เด้อค่ะเด้อถ้าเพราะว่าลม ลมพัดมันก็เลยเป็นอากาศที่ว่า ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสององศาเนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าผู้เหลือขี้หนาวก็ อากาศเย็นอยู่ได้อจ้ะ แถมมีลมพัดเนาะค่ะแต่ว่าถ้าแดดออกก็เป็นอีกอากาศหนึ่งก็อุ่นๆ โอ้ยฟังเสียงนกร้องเพลง <coughs> เอ้ยตุ๊กตาปีนี้เอาดอกไม้นี่ไปใหญ่ซะเต็มสวนเลยค่ะ ปีหน้านี่ ทั้งสวนนี่สิเป็นสีนี้หมดเลย เอ้ยเอามาย้ายเสื้อที่ๆกันเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าน้ำสวนนี่ก็เป็นสีนี้หมดนะคะตอนนี้ แต่ว่าปีหน้านี่พันสิขึ้นเนาะค่ะเนาะ แล้วมันสิเป็นโทนเดียวกันหมดเลยเว้นแต่ดอกไม้อื่นมาแซมว่างั้นเถอะปะ ส่วนทางหน้าเอ้ยก็คือกันค่ะ แฟนเอ้ยหันบอกว่าบ้าติโถเพิ่นว่า เอ้ยขึ้นยักหัวค่ะเพิ่นก็บ่เว้าแต่เพราะว่ามันมันบ่มายุ่งนำเอ้ยดอกค่ะอันเรื่องอันปลูกดอกไม้นี่มันก็นี่มีมองหายใจบ่เพิ่นบอก มีค่ะเอ้ยบอกว่ามี <laughs> ธรรมชาติ ลองเบิ่งว่าปีหน้านี่มันน่ะขึ้นซ้ำเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนเพิ่นบ่อยากย้ายหลายเพราะว่าเพิ่นนั้นย่ามันไปง่ำต้นไม้อย่างอื่นสิค่ะ วันนี้มานั่งนึกอีกทีเพิ่นบานหึงเนาะค่ะเนาะแล้วเราได้ ได้ความสดชื่น ได้อรรถรสของการนั่งนำสวนเอ้ยก็เลยมาย้ายเสื้อค่ะ แต่ว่านำกลางสวนเอ้ยนี่เอ้ยบ่ได้เอาเสื้อแต่ก่อนเสื้อเต็มเลยนะคะเป็นโทนสีนี้เต็มเลย แฟนเอ้ยเพราะว่ามันอันมันสูงมันสูงแล้วเวลาเพิ่นมองออกไปข้างนอกนี่มันบ่เห็นนั้น มันบ่เห็นนั้นอันนั้นนะค่ะเพราะมันอยู่นำกลางสวนเอ้ยก็เลยลกออกหมดค่ะปีก่อนนะ วันนี้ก็เลยมาปลูกดอกไม้สีอื่นแซมเป็นสีม่วงกับสีชมพูอม สีชมพูอมแดงกำลังนะขึ้นเต็มนะคะนี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะคะเด้อเพราะว่าเคยลงไปแล้วยามมันซ้ำกัน ก็เลยมาอัน เอสสีใหม่ค่ะเป็นม่วงกับชมพู กันนะเบิ่งว่าปีหน้านี้เพิ่นน่ะเป็นแบบหรือเพิ่นน่ะออกอัน ตอนนี้ก็กำลังบานอยู่เด้อค่ะแต่ก็กำลังน่ะบานอยู่เป็นเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นะคะเนาะเอ้ยก็มาถอนดอกไม้อันที่ว่ามัน ดอกสีม่วงเข้มเนาะค่ะเพราะแต่ว่ามันเป็นดอกไม้ที่พุ่มใหญ่เอ้ยเลยเอ้ยตุ๊กตาเลยถอนไปไว้อันนาบาน แต่ว่าเพิ่นสิขึ้นประมาณอันเนี่ยค่ะประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนอีกอันนึงหั่น เออก็เลยถอนออกไปเบ่มันมาซับกันหลายเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอาอันที่ว่ามันเป็นพันธุ์เดียวกันไว้สินะคะมันก็มีโทนสีส้มอ่ะสีสีชมพูกับสีม่วง ก็เลยนะเอาไว้ตรงกลางนี้ก็มันเบอร์มันสูงเกินไป แต่ดอกอันอัสนี่เพิ่นชื่อดอกอัสตริกเนาะค่ะเนาะเอ้ยเราเอามาใส่อัน ใหญ่ข้างสวนค่ะใหญ่ข้างสวนเพราะว่ามันเป็นต้นไม้พันธุ์พันธุ์สูง สูงนะคะบางเทื่อเมตรครึ่งถึงสองเมตรอันนี้ความสูงของพันนะ อันนี้ก็สูงแต่เอ้ยมาผูกพันไว้เนาะค่ะเนาะเอ็ดเป็นปุ่มเป็นปุ่มเลยค่ะมันก็เลยดูสดชื่น เป็นจุ่มเป็นจุ่มนี่เอ้ยมันใหญ่ซะหมดเลยค่ะนำ นำอันมุมมันข้างหัวข้างเตอนี่เอ้ยก็เอาใส่ลงไปเมื่อ สามมื้อก่อนเอ้ยมาลงทางนี้ก็เต็มหมดเลยนี่ ถ้าว่าพันบัวตายเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพันเป็นต้นไม้ที่ขึ้นง่ายถ้าว่าพันบัวตายแล้วปีหน้าพันขึ้นเพราะว่าพันพันสิขึ้นของพันคูปีแล้วมันสิ เป็นต้นไม้พัน ปีต่อปีนะคะแต่ว่าพันนาร้อนนาฝนนาหนาวพันบัวตายถ้ามันพันบานหมดเรียบร้อยเราก็ตัดพันออกเนาะค่ะเนาะแล้วพันก็ปีหน้าพันก็ขึ้นของพันอีกเป็นต้นไม้ที่ดูแลง่าย ตุ๊กตาก็เลยเอามาใส่อันใหม่ค่ะใส่อันให้มันซับว่างกันสิค่ะ คิดว่าถ้าปีหน้านะคะเด้อถ้าปีหน้า ถ้าปีหน้าอันบ่ได้ไปอันเที่ยวหม้องอื่นเนาะค่ะเนาะอยู่นำเหือนกลับมาได้ดูแลพันพันสิขึ้นเอ้ยว่ามันสิเต็มสวนเป็นสีโทนนี้เลยค่ะเต็มเลยขนาดนี้ข้างหน้าบ้านเอ้ยนี่ทางเข้าลงรถเนาะค่ะเนาะที่จอดรถอันสองฝั่งเอ้ยก็ปลูกก็เป็นโทนนี้นะคะดูสดชื่นสดชื่นที่คุยให้ฟังนี่เพราะว่าปลื้มใจกับตัวเองค่ะ <laughs> ที่ว่าทำแล้วมันทำเมื่อเฮามีความสุขเนาะค่ะนะปลูกดอกไม้แล้วก็เพิ่นเป็นดอกไม้ที่บ่มีหนามค่ะอันแต่เฮาก็ดูแลเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้ามีลมมีเตอมามันก็กิ่งหักอยู่สิค่ะแต่ว่าถ้าเฮามัดพันไว้ให้มันได้เป็นพุ่มเป็นพุ่มเพิ่นก็พยุงกันไปเนาะค่ะเนาะอันกิ่งเดิมมันหักเขาก็เก็บออกสิค่ะก็เลยเป็นความมันภูมิใจค่ะหน้าบ้านเอ้ยนี่ก็สีโทนนี่เต็มแล้วค่ะคนย่างผ่านนี่เลี้ยวเบิ่งทุกคนเลยอันนี้เว้าเรื่องจริงค่ะกับกระปื้มอยู่นะคะเลี้ยวเบิ่งแล้วมันมันดูสดชื่นเนาะค่ะเนาะเพราะเฮาเอ้ยมันชอบดอกไม้ว่าตรงๆเถอะถ้าไปปลูกดอกอื่นพันบานบานนั้นบานแป๊บเดียวพันร่วงโรยไปแล้วดอกกุหลาบนี่ก็ชอบปลูกค่ะปลูกแล้วพันเวลาพันบานแล้วพันเหี่ยไปซื่อๆสิค่ะแล้วมันมีหนามเก็บยากนำกุหลาบเอ้ยก็มีอยู่เป็นหนึ่งสองสามสามจุดเอ้ยเอาไว้เอ้ยบ่ได้เอาไว้เยอะเพราะว่ามันเวลาบานแล้วมันก็มันก็ไปไปเร็วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าดอกอันนี้เพิ่นสิอยู่นานนะคะอยู่อยู่นานเลยล่ะเพราะว่าอันนี้จีพันเต็มเลยค่ะนี่จีจีพันหลายเด้อค่ะนี่อย่าว่าจีพันบ่เยอะนี่เต็มอยู่นี่ค่ะนี่จีได้อันอันตายไปแล้วได้กำลังนบานได้เนาะค่ะเต็มเป็นพุ่มอยู่นะคะบ่ได้แม่นเว้าแต่ก็เลยอันทำให้เฮาสดชื่นเนาะค่ะเนาะยังบานอีกหึงอยู่ค่ะก็ได้อันสำหรับอันเอ้ยพันเอ้ยตุ๊กตาพันชอบเนาะค่ะเนาะก็ถ้ามื้อเหลือฝนบ่ตกห่ำก็ได้มานั่งเนี่ยค่ะได้มานั่งแห้งได้มาเมาอันนำเพื่อนๆจิบกาแฟอันดำหอมๆไปนำเนาะค่ะเนาะแดดออกแดดก็เป็นสดชื่นแดดเหี้ยแดดตอนนี้ก็เป็นมืดๆแต่ว่าเป็นอากาศดีค่ะก็เมาท์มอยกันเนาะแม่นบ่คุยกันเรื่องดอกไม้มันมีความสุขค่ะบ่ต้องไปคุยเรื่องอย่างอื่น คุยอย่างอื่นมันปวดหัวเนาะค่ะเนาะนำดอกไม้เพิ่นทำความสะอาดกิ่งหักอันเอ็ดหันเอ็ดนี้กวดเบอร์ไม้เนาะค่ะเนาะว่ากันไปว่างั้นเด้อปะนั่งจอยนำสวนก็พันมีความสุขไปอีกแบบเด้อสดชื่นค่ะลมพัดเย็นๆซะใส่เสื้อหนาๆก็ความสุขความสุขนี้ต้องทำเองเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็เว้าอันก็ฟังตามสไตล์เอ้ยนะคะเด้อจนหลังคนมาว่าโอ้ยเราเว้าหลายขนาดจักเราเว้าเตอตุ๊กตาเนี่ยอ้าวอยู่ปับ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  ก็ถ้าเบิ่งผลปีหน้าถ้ามันขึ้นเอ้ยว่ามันสิขึ้นเต็มอยู่แล้วค่ะ อันที่เอ้ยใหญ่เป็นจุดเป็นจุดนี่ก็ มันสิขึ้นเป็นซุ่มเลยนะคะ เป็นซุ่ม แล้วก็ เป็นอันคล้ายๆดอกหญ้าอีขิวเนาะค่ะเนาะอัน เอ้ยเอิ้นดอกหญ้าอีขิวนี่คนก็นะฮู้จักอยู่บ่เพื่อนๆทางแถวบ้านนอกนะคะ แต่ภาษาภาคกลางเอ้ยบ่รู้นะคะเอ้ยลืมแล้ว แถวบ้านเอ้ยเผอิญดอกหญ้าอีขิวที่มันเป็นดอกขาวๆที่มันขึ้นอยู่นำ ตามป่าบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะคนชอบไปก้นทิ่มเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นยานะคะเพราะว่าเป็นยาสมุนไพร ถ้าเวลาคนมีแผลสดแม่นบ่ค่ะก็มาขยำขยำหรือว่าอันเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็หรือว่าใส่น้ำนิดนึงแล้วก็ไปโปะ มันก็สิหยุดเนาะค่ะเนาะ ดอกหญ้าอีขิวนี่ก็เป็นยาด้วยค่ะเป็นสมุนไพรไทยนี่ค่ะ แต่ว่าคนพันมองบ่เห็นนึกว่าเพิ่นพันมีกลิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ที่จริงแล้วมันก็เป็นกลิ่นน้ำหอมของพันล่ะค่ะ ไปว่าในอนาคตมันนานฮอดบ่มีได้ปลูกขายซ้ำเด้อว่าหญ้าอีขิวสมัยอัน เอ้ยตุ๊กตาอย่างน้อยยังเป็นสาวอ้อเพิ่นได้ก้นทิ่มเนาะค่ะเนาะตามให้ตามสวนนี่คนบ่ชอบเพราะว่ามันขึ้นไหวเป็นซุ่มๆเบอร์พันก็งามด้วยค่ะอย่าว่าเบอร์พันบ่งาม เบอร์พันออกเขียวๆเป็นเบอร์อัน คล้ายๆรูปใบโพธิ์เรียวๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเวลาเฮามาขยี้แล้วมันสิมีกลิ่นบางคนว่าว่ากลิ่นมันขิว ก็เลยเอิ้นดอกหญ้าอีขิว ดอกเพิ่นสิออกเป็นสีขาว ที่จริงแล้วก็ในอนาคตเออว่าเพิ่นสิได้ปลูกหรอค่ะ เพราะว่าเห็นนั้น เพิ่นเอาไปเอ็ดยานะไปกั้นทำยาอยู่ค่ะเป็นยาอัน ช่วยอัน เฮือนแผลสด หายไวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแต่บ้านเฮานี่เพิ่นยังบ่ได้ทำซะบ่ค่ะ สมัยเอ้ยอย่างน้อยหันเคยมีคนนั้นต่างชาติเพิ่นเอามากั้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เอามาให้เบิ่งสิค่ะ หลังจากนั้นมาก็บ่เห็นมีเผออันเอ็ดต่อเนาะค่ะเนาะ หรือว่าในอนาคตก็อาจสิยังคิดไปดอกค่ะก็เลยมานั่งคิดเบิ่งมันก็คล้ายๆดอกอันดอกหญ้าอีขิวแต่ว่าอันนี้มันมีสี ดอกหญ้าอีขิวมันเป็นสีขาวเนาะค่ะเนาะอันนี้มันเป็นสีชมพู มันบ่มีกลิ่นค่ะอันนี้แล้วก็ดูแลง่ายดอกอัสตริก ปลูกง่ายค่ะปลูกง่ายแล้วก็ขึ้นนั้น ขึ้นแล้วก็ชื่นใจเป็นพวงๆเลยค่ะนี่ แต่ถ้าข้อเสียก็คือถ้าเวลาฝนตกเนาะค่ะเนาะดอกพันนัก การมันสิหักไว้ อันนี้ละแค่นี้ค่ะกับเวลาที่ลมกระโชกโฮกฮากเนี่ยค่ะ สีเพิ่นสิหัก แต่จริงๆแล้วเพิ่นสิขึ้นของพันสดชื่นค่ะ ถ้าคนชอบก็ไปปลูกน้ำสวนก็ เอ้ยว่าได้การเอ้ยว่าหั่น ดูแลง่ายนำ อ่ะกินกาแฟก็แม่ก็เจ้าเนาะเพิ่นเย็นมาแล้วมันบ่แซ่บ มัวแต่เมาไหลเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วเบิ่งลมพัดเย็นมีแฮงชื่นใจขนาดเลย สดชื่นค่ะ โอ้ยเบิ่งฝูงนกฝูงกาก็บินเนาะค่ะเนาะเป็นฝูงฝูง เจียวจ้าวว่างั้นเถอะ อ่ะ ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะกาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะ จักเอ่ยเว้าเต๋อฟังนะคะเนาะคุยไปอันตามสไตล์